เกะ
หมดจริง
ปิด
ปิดปิดปิด
เอา bye bye ก่อน bye bye ขอบคุณค่ะมีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้กินนม จุ๊บจุ๊บ โอ้โห โอ้ยเล่นไหนขอบคุณค่ะหรือยัง เออเก่ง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 ขอบคุณค่ะ เออ